ฟ้า15ชั้นดินนาคราชทั้ง14ช่องบาดาล พร้อมทั้งญาณบารมีองค์ปู่ปาริจิตนาคราชองค์ปู่ยศสุวรรณนาคราชเมื่อได้กินธูปควันเทียนก็เสด็จสู่พระคาพิธีชัยมาเสริมมาเติมมารับรู้มารับทราบเพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด พระเจ้าข้า
รู้เสือวิ่งหาอยู่หนูวิ่งหา ของแม่นกแกจองไว้แต่วิ่งหาแม่นกอยู่นั่น วิ่งหาแม่
ครับลำดับต่อไปก็จะได้เข้าสู่พิธีการบวงสรวงนะครับก็
เมื่อกี้แกมาจุดเทียนชัยอยู่แต่แกเดินออกไปไหนไม่รู้ ไอเสือมันวิ่งขึ้นไปข้างบนอ่ะเดี๋ยว
ขอเรียนเชิญท่านทุกคน อัคคีภัย โจรภัย ตลอดจนให้มีความสุข ร่มเย็นเป็นสุข เกิดความรัก ความสามัคคี เมื่ออยู่ในบ้านเลขที่ เอ่ยชื่อบ้านเลขที่นะครับ ขอจงมีความสุข
ขอจงมีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
จะทำการสิ่งใด
จะทำการสิ่งใด
ขอจงทำมาค้าขึ้น
จงทำมาค้าขึ้น
สมดังปรารถนา
สมดังปรารถนา
ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้า
ขอให้บุญแห่งข้าพเจ้า
ที่สะสมอยู่
ที่สะสมอยู่
ในมวยผมของพระแม่ธรณี
ในมวยผมพระแม่ธรณี
ที่นำพาข้ามชาติข้ามภพ
ที่นำพาข้ามชาติข้ามภพ
จงมาเป็นบุญกำลัง
จงมาเป็นบุญกำลัง
บุญกุศล บุญราศี เสริมกำลังกาย กำลังสมอง กำลังปัญญา ให้กระทำกิจการอันใด
ให้ทำกิจการอันใด
จากนี้เป็นต้นไป เป็นไปโดยชอบ
เป็นไปโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
มิงอมืองอเท้า
งอมืองอเท้า
แล้วไซ
แล้วไซ
กำลังบุญที่สะสม
กำลังบุญที่สะสม
ในมวยผมพระแม่ธรณี
ในมวยผมพระแม่ธรณี
จงเป็นบุญสำเร็จ
จงเป็นบุญสำเร็จ
บุญนิธิ
บุญนิธิ
ให้สำเร็จ
ให้สำเร็จ
สมปรารถนา ตั้งแต่บัดนี้ สืบไปเบื้องหน้า ด้วยเทอญ สาธุ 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 ขออัญเชิญเทวันทั้ง16ห้องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมา ชูช่วย อำนวย ผล ขออัญเชิญเทพเทวาทั้งหลายในสากล จงบันดาลดลมาชูช่วยอำนวย ชัย ขออัญเชิญองค์อมรินทร์ปิ่นดาวดึงสา จอมเทวาทุกสถานวิมาน ใหญ่ ขออัญเชิญเสด็จจากฟากฟ้า มาไว้ไว เพื่อจะได้รู้เห็นและเป็น พยาน ขออัญเชิญองค์พรหมา พระกา สิทธิ์ที่มีฤทธิ์ประทานพรชัย ในสยาม ผู้เปี่ยมล้นด้วยพระกรุณาและเมตตา ธรรมทั่วโลกสามต่างสยบ น้อมนบ พระองค์ ขออัญเชิญเทพเทวันทุกชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาเป็นเกณฑ์เป็นประถม ขออัญเชิญญาณบารมีปู่ปาริจิตนาคา เป็นประถมมงคลเลิกให้เบิกงา องค์การ เทวาประสิทธิ์ อิติปิโสภควา มือของข้าพเจ้าทั้งหลายทั้ง10 นิ้วขอยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วขอประนมน้อมนมัสการข้าพเจ้าขอรำลึกถึงคุณบิดา21คุณมารดา12คุณแม่โพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณประชาครูอาจารย์30คุณแม่ธรณี21คุณแม่คงคา12คุณพระพรหม6คุณพระทา7คุณอากาศ10คุณอัครา32คุณทิศวัสดิ์คุณปัสสวัสดิ์คุณณดวงแก้ว3ประการคุณปัญญาญาณคุณโสดาคุณนัตตินาคาคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรค4ผล4นิพพาน1.79คุณนวโรกุตระธรรม99ประการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เล่าเรียนทุกสิ่งประสานจงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายคุณพระอาทิตย์6พระจันทร์15พระอังคาร8พระพุธ17พระพฤหัสบดี19